จ้าพี่น้องจ้า พ่อคำม่วนตื่นแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่เพิ่นเอารูปลูกสาวให้ลูกตาลนะจ๊ะ พี่อุ๋งอิ๋งให้ลูกตาลแล้ว อู้ มีลายเซ็นพี่อุ๋งอิ๋งด้วย
อ่านว่าไง
อุ๋งอิ๋ง
พี่อุ๋งอิ๋งเขียนเหรอ
จ้า พี่อุ๋งอิ๋งเขียนเองเลย
ปากกาพ่อ พ่อให้พี่อุ๋งอิ๋งเขียน
จ้า อ่ะ เบิ่งรูปสวยๆ ดูลูก ดูรูปสวยๆ สิ เออ ติดไว้ในห้องนอนได้บ่เนี่ย <laughs> บ่ต้องติดร้านกาแฟได้บ่ ร้านกาแฟลมพัดย่านมันตก เอาไปติดไว้ในห้องนอนได้บ่
ไอ้แมว
อันใดจ้ะ กะชุดร้องเพลงชุดนั้นติดใส่ในกล่องดำเลยนะ ว้าว สวยมากมายเลย นี่จ้ะพี่น้องจ๋า รูปอีหล่า อุ้ย สวยแท้วะ น่ารักมากเลย
เสื้อสวยด้วย
สวยด้วย อุ้ย นะ
พี่อุ๋งอิ๋งใส่อะไรนะ
ใส่คอนแทคเลนส์
ข้างหลังเป็นผ้าม่าน
ผ้าม่าน
ผ้าม่านเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
สวยปะ
น่าจะเป็นผ้าม่านไว้เขาติดแต่งตัว เขาเอาผ้าปิดไว้เผื่อเขาแต่งชุดไง เห็นอยู่
จ้ะ อ๋อ หนูเห็นอยู่ แม่นบ่ เห็นในคลิปอยู่เตี่ย
ใช่
ลูกตาลก็ดูคลิปเหมือนกันเด้อ หัวฟูๆ เนี่ย
เขาเอาผ้ามาปิดบังไว้เพื่อเขาจะถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเป็นร้องเพลงอย่างนี้
อ๋อ จ้ะ จ้ะ โอเค ถือดีๆ ลูก จ้า พี่น้องจ๋า พ่อคำม่วนลาวว่าร้านกาแฟมันยังบ่ทันได้สมบูรณ์เนาะ เราก็เลยเอามาห้อยไว้ในห้องนอนก่อนจ้า เพราะว่าเอาไปติดไว้ตรงนั้นเดี๋ยวลมพัด มันบ่ทันได้สมบูรณ์ ลมพัดมาเดี๋ยวย้านรูปน้องเสียหาย พ่อเราเลยเอามาเก็บไว้ในห้องให้จ้า อยู่ในห้องนอนเลยจ้า อุ้ย รูปอีหล่าคืองามแท้วะ ฮาด พี่น้อง อุ้ย นางฟ้าน้อย ตาฮักคือตุ๊กตานี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณผู้เพิ่นมอบรูปสวยๆ นี่ให้เนาะ นี่จ้ะ ว่า โอ้ มีฮอดหัวใจพร้อมเด้ ลายเซ็นเพิ่นน่ะ อีหล่าจ้า ให้อีพ่อกับอีแม่เบิดหนี้เร็วๆ เด้อลูกเด้อ คำอวยพรอีหล่า แล้วก็คำอวยพรจากพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่าน ที่มอบให้ แล้วจ้ะ พ่อคำม่วนลาวว่าเอามาเก็บไว้ในห้องนอนก่อนเนาะจ้ะเนาะ ย้านรูปเสียหาย ถ้าเอาไปติดร้านกาแฟ เพราะว่าลมมันแฮง ร้านกาแฟก็บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด คันเอาไปติดปุ๊บ ลมพัดมา คามันตก คามันหยัง ยามมื้อคืนจ้ะ ย้านมันเสียหาย พ่อเราเลยเอามาติดไว้ในห้องนอนก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เก็บรักษาไว้ดีๆ ก่อน เออ ดีใจ ดีใจพี่น้องจ๋า ขอบคุณทั้งผู้ให้อันรูปมาแล้วก็คำอวยพรจากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกท่าน แล้วก็อีหล่าพร้อม คำอวยพรจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำ ขอบคุณจ้า ตุ๊กตาน้อยด้วยพี่น้อง โอ้ ตาฮักหลาย พ่อคำม่วนลาวซ่อมร้านกาแฟให้เตยจ้ะ ร้านกาแฟเตยมัน ตรงนี้มันหลุดจ้ะ แล้วเราซ่อมอันใดที่มันหลุดเราซ่อมให้จ้ะ หลังจากตื่นนอนมาก็มีแต่แนวเฮ็ด หลังจากตื่นนอนมาแล้วก็มีแต่แนวเฮ็ดแล้วจ้ะ
เรียกมาดูทั้งสองคน
จ้ะ จ้า ไอ้พ่อคำม่วนเนาะ ลาวมาซ่อมร้านกาแฟหม่องนี้ให้นะจ๊ะ ที่เคยเอาไม้ไผ่ตีไว้ วันนี้มันหลุดจ้ะ ลาวมาตีคืนให้แล้วจ้ะ แน่นแล้วค่ะ เหลือนี้นิดนึง นี่แน่นแล้วค่ะ แน่นแล้วพี่น้องจ้า แน่นแล้วจ้ะ หม่องใดแบบโยกเยกโยกเยกออกหมดเลยจ้ะ ลมมันพัดเนาะ แล้วเราก็มาซ่อมให้แล้วค่ะ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่รูปอีหล่าเด้อ รูปอีหล่าบ่ทันได้มาติดร้านกาแฟจ้ะ ทางนี้พ่อซ่อมรถ พ่อเฮ็ดรถจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเด็กน้อย ที่เอาถังน้ำลงจ้ะ เดี๋ยวจะให้พ่อเพิ่นไปซ่อมเรื่องถังน้ำให้พร้อม ให้ลาวซ่อมรถลาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเหยียบไว้ให้พ่อน้ำ ขึ้นเลย
ไว้มันไม่มีอะไรเหนือมนุษย์หรอกลูก
นี่เห็นบ่น่ะ
ไม่มีอะไรที่มนุษย์จะทำไม่ได้
จ้ะ เครื่องตัดก็มีเนี่ยแต่บ่ใส่ จ้ะ ชีวิตพ่อคำม่วนกับลูกๆถ้ามาพ่อถ้าได้กลับมาอยู่บ้าน ก็แก๊กๆเราเฮ็ดเบิดพี่น้อง เราบ่ให้ลูกให้เมียยากนำดอกจ้ะพี่น้องจ๋า คอยบอกคอยสอนลูกไปจั่งซั้นล่ะ อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็เราก็เฮ็ดเอง จับไว้พ่อลูกอะไรลูก ติดปะละเถอะ จ้านั่นล่ะ นั่นคือพ่อคำม่วน
อยู่ไป
อันใดที่เราเฮ็ดได้เองได้เราเฮ็ดเองเบิดจ้าเราบ่ยากสร้างเด้ ถ้าเราอยู่น่ะ บ่ได้จ้างสร้างดอกจ้า ให้ลูกยกไปบัดนี้ลูก
เอาไม้ไปนำนะเอาค้อนไปนำ
เอาค้อนกับไม้ไปนำลูก
มีดไปพร้อม
จ้า พอดีเพิ่นสั่งความลูกเพิ่น เรากำลังนั่งกินข้าวอยู่แต่ย่างมาพอดีเรากินข้าวพอดีก็เลยบ่ได้ถ่ายเราจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเด็กน้อยกัน หนุ่มๆเนี่ยจ้ะแท่งน้ำตรงนี้แหละจ้ะที่มันเอียงเนาะเพราะว่าขามันบ่ดีปานใด
บาทมือ
เนี่ยจ้ะ ให้หนุ่มๆเขาเฮ็ดจ้ะ ระวังมือแล้วลูกระวังมือไว้นี่ก่อน
แม่ไม่ผ่าออกมานะ
เอาจ้ะ ขามันหลุดน่ะ โอ้เอาท่อน้ำนั่นออกนะลูกนะท่อไอ้นั่นว่าอยู่ แสดงว่าปิวลงไปด้วยนะ ท่ออันเครื่องซักผ้าลูก
แม่ไม่ได้ แม่เห็นว่ามันเบาๆมันมีน้ำบ่
มันดันไม่ได้เลยทีลูก
ไม่นั่นเลย
กูเราไว้ใต้ก้นน่ะแล้วก็ก้นโอ่ง ก้นทางนี่แหละเนี่ยจ้ะดันทางขึ้นแล้วก็เอานี่เสียบแทน
ไม่ นี่แหละ ต้องจีดันขึ้นเนี่ยนี่ขนาดน้ำบ่มีแม่ลองส่งน้ำมีซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวน้ามีแค่นั้นจีลูกแต่ว่ามันก็หนักเนาะเดี๋ยวซอยกันน้องมิ้วเป็นคน
น้ำประมาณนี้แหละ
น้องมิ้วเป็นคนเอาใส่แล้วเดี๋ยวแม่กับน้องสิดันตู้หลังทาง
ไม่ไหว
ไหวปะ ไหวปะลูก
เนี่ยคนเนี่ย
ลองดันมันกันดูเดี๋ยวถ้าดันได้เดี๋ยวแม่ชี้หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยว
ต้องดันขึ้น
ยกขึ้นไหมลูกว่ามันดันไปทั้งหลังนั่นยกกดมันขึ้นเดี๋ยวได้
พูดมา
ไปตูดทั้งคนเข้ามา <laughs> ไปตูดขึ้นมาลูกไปตูดขึ้นมากันเดี๋ยว
น้องมี
แม่จะเป็นคนเสียอันเอาเหล็กเข้าไปห้องก็ได้โอเคปะ ต้องมีสิมาดันซ้อยเขาตีหรือจังใดหรือสิมากวนอ่อนอัว เฮ้ยนี่
มิน
พี่มิวขยับมาอีกลูก พอ ก่อน
น้ำลายไหล
เดี๋ยวนะ
น้ำลายไหล
นี่แหละค่ะที่มันเอียงจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าแท่งทางน้ำมีซ้ำนี่แหละแต่ว่า ตรงนี้ค่ะที่มันเอียงเนาะเดี๋ยวจะได้ ให้ลูกซอยกันยกแล้วแต่จะเอาเหล็กเอาไม้เข้าไปร้องไม้เนาะพี่น้อง จ้ะเอาเดี๋ยว แค่นี้ก่อนจ้ะ ซอยลูกจะขาวก่อนพี่น้อง